ดีไซน์ที่สวยงามนะคะมีการจับได้ 2 รูปแบบเลย สามารถปรับระดับที่นั่งปรับระดับการที่พักเท้าต่างๆ
ครับผม
ได้พร้อมเลย ในการใช้งานนะคะรุ่นนี้ถ้าสามารถยืนปั่นได้ไหมคะพี่คิว
แน่นอน ยืนได้นี่พี่มินในการยืนก็สามารถช่วยต้นขาเลยหรือใครที่ชอบนี่น่องหน่อยนี่พี่มินมีครบเลยในการวัดอัตราหัวใจต่างๆครับอย่างหน้าจอก็มาพร้อมจอ
มาครบเลย นั่งได้
LCD ที่มีบอกหมดเลยแคลอรี่อุณหภูมิต่างๆนะครับ body fat ต่างๆความเร็วรอบครบเลยพี่มินและตัวก้าวขานี่ใครที่กังวลขาใหญ่ไปไงตัวนี้ขนาดใหญ่ไหม
ค่ะ พอดีใช่ไหมขนาดกว้าง
ใหญ่มากๆเลยถึง 14 นิ้วเลยนะครับรองรับน้ำหนักได้เท่าไหร่พี่มินเครื่องนี้
ใช่ รุ่นนี้รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง110กิโลกรัมนั่นเองค่ะ
เยี่ยมเลยครับผม
บอกเลยว่าคุณภาพดีแน่นอนใครที่ชอบเล่นกีฬาเนาะรุ่นนี้มาเลย่มีปัญหาสุขภาพต่างนี่ใช้งานได้แน่นอนผลิตจากเหล็กอย่างดีและตัว
ใช ครับผม
body เป็นเหล็กเนาะแต่ตัวหน้าจอต่างๆเป็นพลาสติก
นี่ ใช่พี่มิน
ABS แข็งแรงทนทานเคลื่อนย้ายได้สะดวกในการใช้งานการปรับระดับนะคะแรงในแรงต้านในการเล่นเนาะเพื่อเพิ่มกำลังขาของเรา
แน่นอนเลย ครับผม เป็นไงพี่มินกี่ระดับเอ่ย
เล่นได้ถึงปรับได้ถึง8ระดับกันเลยทีเดียวมาพร้อมจอ LCD ด้านหน้าอย่างนี้เลยที่พี่คิวบอกไปว่ามีความเร็วแคลอรี่ต่างๆนะได้ทั้งนั่งทั้งยืน
ครับผม
2 in 1 จริงๆนะคะและปรับระดับสูงต่ำเบาะนั่งก็อย่างที่บอกไปว่า 7 ระดับกันเลยทีเดียวใช้งานได้ดีจริงๆ
ครบเลยพี่มินใช้งานดีมากๆเลยเครื่องนี้นะครับ